สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการบีกินี่ค่ะ วันนี้ค่ะบีพาคุณผู้ชมมาที่โซลค่ะ แต่ไม่ใช่โซลที่เกาหลีนะ เป็นโซลที่พิษณุโลกเราค่ะ คือร้าน Seoul Chicken นั่นเองค่ะ เป็นร้านอาหารสไตล์เกาหลีค่ะคุณผู้ชมคะเป็นอาหารเกาหลีแบบต้นฉบับมากๆ ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ว่าเขาจะมีอาหารเกาหลีต้นฉบับขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้บีเข้ามานั่งอยู่ในร้านแล้วค่ะแล้วก็อยู่กับพี่เต้เจ้าของร้านค่ะพี่เต้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เต้แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับผมเอ่อชื่อเต้นะครับชื่อจริงวิสรุตนิสัยพรหมเป็นเจ้าของร้านเกาหลีเอ่อ Seoul Chikin ครับ
Seoul Chikin นั่นเองต้องถามพี่เต้ว่าทำไมพี่เต้ถึงเลือกมาเปิดร้านอาหารสไตล์เกาหลี
ครับเอ่อโดยส่วนตัวผมชอบทานอาหารเกาหลีและไก่ทอดเกาหลีครับ
ค่ะ
พออยากเปิดร้านอาหารเนี่ยก็เราก็เลยเปิดร้านอาหารอย่างที่เราชอบจึงเป็นที่มาของร้าน Seoul Chikin ครับ
อืม Seoul Chikin คุณผู้ชมอาจจะสงสัยในชื่อค่ะพี่เต้
เอ่อเนื่องจากเมนูอาหารหลักของทางเราก็คือไก่ทอดเกาหลีนะครับเราเลยอยากมีชื่อที่สื่อกับลูกค้าได้อย่างชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
เราเลยเลือกชื่อ Seoul Chikin คำว่าโซก็สื่อถึงความเป็นเกาหลีนะครับคำว่าชิคคินเนี่ยคือการออกเสียงทับศัพท์ภาษาอังกฤษของคนเกาหลีของคำว่า
ค่ะ
chicken จึงเป็นที่มาของร้าน
อืมค่ะ
Seoul Chikin ครับ
นั่นเองค่ะคุณผู้ชมสงสัยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันต้อง chicken ไหมอะไรอย่างนี้แต่คุณผู้ชม
อ๋อครับเราอยากให้ออกเสียงแบบคนเกาหลี
อ๋อ
ครับผม
ค่ะนั่นเองไขข้อสงสัยไปได้เลยต้องบอกว่าที่นี่นอกจากจะเป็นเมนูที่อ่าเป็นไก่เพราะว่าชื่อมันบอกแบบนั้นแต่ว่าจริงๆเรามีเมนูหลากหลายแค่ไหนอะคะ
ครับผม ใช่ครับจริงๆเรามีเมนูอาหารเกาหลีที่เป็นอาหารยอดนิยมนะครับเช่นจาจานเมียนอ่าล็อกต็อกโบกีล็อกโบกีแล้วก็มีในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกาแฟสกัดเย็นหรือกาแฟ
ค่ะ
cold brew ที่กำลังนิยมในขณะนี้ครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าครอบคลุม เราพูดถึงกาแฟสกัดเย็นกันนิดนึงค่ะพี่เต้
ครับผมเอ่อจริงๆทุกคนเคยทานกาแฟกันทั้งหมดนะครับเป็นกาแฟสดเหมือนกันแต่ว่ากาแฟสดในโลกเนี้มีวิธีสกัดสองแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือสกัดร้อนแล้วก็สกัดเย็น
ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยกาแฟเอสเปรสโซ่ทั่วไปจะสกัดด้วยวิธีการร้อน
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่ากาแฟของร้านเราเนี่ยเป็นกาแฟสกัดเย็น
ค่ะ
ซึ่งข้อดีก็คือไม่มีกรดนะครับกรดจะน้อยกว่ากาแฟทั่วไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะได้ความนุ่มมากกว่ากาแฟสกัดร้อน
อืมค่ะ
ครับผมซึ่งเราจะต้องเนี่ยขั้นตอนการเตรียมเนี่ยจะต้องเตรียมกาแฟสกัดในความเย็นเนี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมง
อือหือนานมาก
เรียกว่าต้องข้ามคืนกันเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ถ้าเป็นกาแฟสกัดร้อนปกติก็คือเขานำกาแฟมาแล้วก็สามารถชงได้เลยพูดอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเป็นสกัดเย็นของเรานี่ต้องมีการเตรียมกาแฟนี่ถึง
ใช่ ใช่ครับ
สิบสองถึงสิบหกชั่วโมง
ถึง สิบหกชั่วโมงครับก่อนที่จะทานได้ในหนึ่งเสิร์ฟ
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นผลดีต่อสุขภาพ
ใช่ครับ
เพิ่มมากขึ้น
สามารถทานตอนท้องว่างได้อย่างบางคนที่หมอไม่ให้ทานกาแฟเนี่ยเป็นเพราะว่ากาแฟมีกรด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่กาแฟสกัดเย็นเนี่ยอ่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะเนี่ยสามารถทานได้ครับ
ค่ะ เพราะว่าจะลดกรดในกาแฟลงไปนะคะแล้วก็เรื่องรสชาติกับคุณผู้ชมบอกเลยว่ารสชาตินี่เอ่อเรียกว่ายังคงเข้มข้น
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเราเอาน้ำเย็นไปราดในน้ำแข็ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือจะไม่มีน้ำที่ออกมาผสม
ครับผม เนื่องจากความร้อนเนี่ยจะทำให้น้ำน้ำแข็งในกาแฟกาแฟเนี่ยละลายได้เร็วแต่กาแฟเรามาจากความเย็นนะครับพอราดลงไปน้ำแข็งเนี่ยน้ำแข็งก็จะมีการละลายที่น้อยกว่าครับผม
ค่ะ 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 อืมนี่เลยคุณผู้ชมเป็นที่ไปที่มานะเรียกได้ว่าขั้นตอนการทำนี่ก็พิถีพิถันมากคุณประโยชน์ก็พิถีพิถันพอๆกันเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาลองชิมอาหารกันว่าพี่เต้นำเมนูอะไรมานำเสนอบ้างนะคะวันนี้
ครับผม ครับผมอ่าเมนูแรกก็อยากจะแนะนำเป็นไก่ทอดเกาหลีอะครับ
ค่ะ อันนี้
ครับผม
อันนี้ถือว่าเป็นเมนูตั้งต้นของร้าน
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะอันนี้เรามีสองรสชาติใช่ไหมคะพี่เต้ตรงนี้เป็นรสชาติอะไรกับอะไรยังไงคะ
ใช่ครับ อ่าใกล้มือผมอะครับเป็นรสชาติ
ค่ะ
soy garlic ก็คือจะเป็นรสชาติอ่า Korean soy sauce แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นซอส sweet and spicy ก็จะเป็นส่วนผสมของซอสโคชูจังซึ่งเป็นพริกแกงของเกาหลีที่โด่งดังอะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับผม
ก็เรียกง่ายๆคุณผู้ชมอันนี้เป็นต้นตำรับซอสแล้วก็อันนี้เป็น spicy ที่มีรสชาติเผ็ดขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับ
ประมาณนั้นเลยคุณผู้ชมสามารถสั่งแบบว่าสองรสชาติรวมกันในหนึ่งจานได้ใช่ไหมคะวิธีการสั่งของพี่เต้นี่เรามีเซตอะไรยังไงบ้างอะคะ
ได้ครับครับผม อ๋อเราจะมีเซตสี่ชิ้นหกชิ้นแล้วก็สิบชิ้นครับ
ค่ะ อืมคุณผู้ชมสามารถเลือกได้เลยนะคะต้องขอลองทานแล้วก็บีเห็นว่าเสิร์ฟมาพร้อมกับเจ้านี่คืออะไรคะพี่เต้
ครับ อ่าเป็นหัวไชเท้าดองแบบเกาหลีอะครับก็คือจะทานคู่กับไก่รสชาติจะเข้ากันพอดี
เพื่อ ค่ะ เราต้องขอลองทานกันแต่ว่าพี่เต้นี่มีถุงมือคุณผู้ชมให้สำหรับลูกค้าได้ทานง่ายมากขึ้นเนาะเพราะว่าเป็นไก่
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้บีได้ทานแล้วค่ะพี่เต้ทั้งสองรสชาติเลยแล้วก็บวกกับทานตัวที่เป็นหัวไชเท้าตัวนี้ด้วยเรียกได้ว่าเข้ากันมากๆต้องบอกถึงรสชาติที่เราได้รับคือไก่กรอบพี่เต้
ครับ
แล้วก็ไม่มีมันค่ะตรงนี้ด้านนอกกรอบมากแล้วก็แต่ด้านในนุ่ม
ครับ
นุ่มแล้วก็ยังมีรสชาติอยู่เพราะว่าบางที่เราอาจจะไปทานแล้วเหมือนเขาคลุกแค่ด้านนอกอะค่ะพี่เต้รสชาติมันจะมีแค่เปลือกนอกเท่านั้นแต่ว่าที่นี่มีรสชาติเข้าไปด้านในเลยคุณผู้ชมเรียกได้ว่าทั้งสองรสชาตินี่มีความอร่อยที่แตกต่างกันแต่มันเป็นความอร่อยที่ลงตัวมากๆต้องถามพี่เต้ก่อนเลยค่ะการทอดอันนี้มีความพิเศษยังไงคะพี่เต้เพราะว่าไก่แบบกรอบมากๆเลยทีเดียว
อ่าใช่ครับ ครับ เอ่อไก่ทอดเกาหลีเนี่ย
ค่ะ
ลักษณะการทอดจะแตกต่างกับไก่ทอดทั่วไปคือเราจะใช้วิธีการ double fry
ค่ะ
double fry ก็คือการทอดสองครั้ง
ค่ะ
ก็คือจะมีการทอดหนึ่งครั้งแล้วพักให้เย็นแล้วก็กลับมาทอดอีกครั้งหนึ่งเป็นเทคนิคการทอดแบบคนเกาหลีครับ
อืมค่ะ แบบนั้นเลยนะคุณผู้ชมทำให้ไก่ทอดที่นี่แตกต่างจากไก่ทอดทั่วไป
ใช่ครับ
ของเรียกได้ว่าคนไทยที่ทอดเองส่วนใหญ่จะทอดแค่
หนึ่งครั้งครับผม
หนึ่งครั้งเท่านั้น รสชาติกับเอ่อ ความกรอบมันจะแตกต่างกันมากคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมมาลองทานนะว่าที่นี่ไก่ทอดเกาหลีเขาเด็ดขนาดไหนต้องบอกเลยว่าเมนูยอดฮิตเลยใช่ไหมคะเมนูนี้พี่เต้
ใช่ครับผม ครับ
วันวันหนึ่งนี่คุณผู้ชมมาทุกโต๊ะต้องสั่งทุกโต๊ะไหมคะ
เอ่อร้อยละเก้าสิบเก้าครับ
ส่วนใหญ่ ร้อยละเก้าสิบเก้าคุณผู้ชมหนึ่งเปอร์เซ็นต์หายไปไหนแต่ว่าต้องไม่เป็นคุณผู้ชมนะต้องมาลองทานให้ได้นะคะไก่ทอดเกาหลีถือว่าอร่อยมากๆทั้งสองรสชาติเลยทีเดียวค่ะเราไปเมนูทอดๆกันอีกค่ะพี่เต้ค่ะเมนูนี้ค่ะ
นี่เป็นเกี๊ยวซ่าทอดกรอบสไตล์เกาหลีครับ โดยปกติเนี่ยเกี๊ยวซ่าถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นจะเป็นทอดนึ่ง
ค่ะ
ครับก็จะมีความกรอบด้านล่างแล้วก็ด้านบนนิ่มแต่คนเกาหลีเนี่ยกินเกี๊ยวซ่าเนี่ยเขาจะกินแบบกรอบ
ค่ะ อืมค่ะเพราะว่าเราอาจจะเคยเห็นเกี๊ยวซ่าในร้านสะดวกซื้อก็ตามมันจะเป็นแบบ
ใช่ครับ นิ่มใช่ครับ
นิ่มๆใช่ไหมคะอันนั้นอาจจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นคือทอดนึ่งครับผม
แต่ว่า อ๋อค่ะแต่ว่าเกาหลีต้องทอดแบบกรอบแบบนี้
ใช่ครับ
อันนี้มีกี่รสชาตินะคะพี่เต้
อ่ามีรสชาติแบบเดียวกับไก่ทอดเลยครับก็จะมี soy garlic แล้วก็
อ๋อ ค่ะ
sweet and spicy
เลือกเอาหรือว่าจะอยากลองทั้งสองรสชาติก็สั่งได้เลย
ครับ
นะคะ อืม อืมเกี๊ยวซ่าก็กรอบไม่แพ้ไก่เลยคุณผู้ชมอันนี้ก็ double fry เหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่าครับผม
อ๋อ นี่เองคุณผู้ชมเป็นเคล็ดลับหรือว่าเทคนิคที่พี่เต้ได้นำมาจากเกาหลีเลยว่าเขาทอดกันแบบนี้ทำให้อาหารทอดคุณผู้ชมกรอบนอกแล้วก็ด้านในนุ่ม
ใช่ครับ
เป็นรสชาติที่น่าจะถูกปากคนไทยเลยแหละพี่เต้แต่ว่าคนไทยหาทานได้ยากบีว่านะเพราะว่าคนไทยไม่รู้กระบวนการว่าต้องทำแบบไหนอันนี้อร่อยมากๆคุณผู้ชมเกี๊ยวซ่านะคะทอดกรอบนะคะไปอีกหนึ่งเมนูเลยค่ะพี่เต้คะเมนูนี้
ครับ ครับผม เมนูนี้เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่
ค่ะ
เป็น signature ของร้านนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือเมนูลบกกี ครับก็คือการผสมผสานเส้นต๊อก
ต๊อกบกกี
ของคนเกาหลีครับผมกับเส้นระยองก็คือเป็นเส้นมาม่าของเกาหลีผสมกันกลายเป็นลบบกกี
ใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อคือเอาเส้นมาม่ากับต๊อกบกกี
ใช่ครับ
มารวมกัน
ครับ
เป็นลกบกกีถูกต้องไหมคะ
ครับผมแล้วก็เพิ่มชีสเข้าไป
อ๋อเพิ่มชีสไป นี่คุณผู้ชม เรายังมีความยืดอยู่แล้วเราใส่เครื่องให้กับเอ่อคุณลูกค้าเป็นอะไรยังไงบ้างอะคะ
ครับถ้าเป็นลบกกีชีสเนี่ยเราจะมีส่วนผสมหลักตัวซอสเป็นซอสโคชูจังก็คือพริกแกงเกาหลีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทานคู่กับไส้กรอก เนื่องจากไส้กรอกเนี่ยจะทานคู่กับชีสแล้วอร่อย
อืม
ครับ
ก็คือเลือกที่มัน
เข้ากัน
เข้ากันที่สุดให้กับคุณลูกค้าได้ลองทานนี่เลยแบบนี้
ครับ
อืมคุณผู้ชมบอกเลยว่าพริกแกง ของเขาใช่ไหมคะรสชาติมันกลมกล่อมอะค่ะแล้วก็เข้ากับตัวเส้นมากแล้วก็บวกกับความพิเศษที่มันมีชีสมาด้วย
ครับผม ใช่ครับ
ทำให้รสชาติมันยิ่งส่งเสริมกันให้อร่อยมากยิ่งขึ้น
ครับผม ครับ
อันนี้ถือว่าเป็น signature จริงๆของที่นี่
ใช่ครับ
ถ้าไม่มามาแล้วไม่สั่งทานถือว่ามาไม่ถึง
ใช่ครับ
ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะคะเรียกได้ว่าเมนูทุกเมนูนี่อร่อยแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมคะแต่ว่าช่วงนี้เราขอชิมแค่สามเมนูก่อนช่วงหน้าค่ะเรายังมีเมนูอร่อยๆรอเราอยู่ค่ะ
ใช่ครับผม
อุ้ย มิลินอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดี น้ำดื่มสะอาดต้องน้ำดื่มมิลิน
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับกันมานะคะเรายังมีเมนูอร่อยๆอยู่อย่างที่บีบอกเลยค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะพี่เต้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะเราขอไปทางอ่าข้าวกันบ้างตอนนี้เป็นเมนูข้าวอะไรคะ
อ่าพูดถึงอาหารเกาหลีจะไม่พูดถึงกิมจิคงไม่ได้นะครับ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะค่ะ
ตัวนี้เป็นข้าวผัดกิมจิครับผม
อ๋อค่ะตัวนี้เลยบ่งบอกถึงความเป็นเกาหลีคุณผู้ชมข้าวผัดกิมจินะคะแล้วเราใส่มากับ
ใช่ครับ อ่าข้าวผัดกิมจิเนี่ยก็จะเป็นข้าวผัดใส่กิมจินะครับคลุกกับพริกแกงเกาหลีที่เรียกโคชูจัง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็ใส่เนื้อหมูครับผัดเข้าให้เข้ากันแล้วอ่าเติมกลิ่นด้วยน้ำมันงาครับผม
อืม แบบนี้นี่เองอืม อืมเรียกได้ว่ากิมจิร้านพี่เต้นี่ original เลยนะคะเพราะว่าจะมีความกรอบเราอาจจะทานที่คนไทยทำความกรอบมันจะหายไปค่ะพี่เต้มันน่าจะอยู่ที่ขั้นตอนในการ
ครับผม ครับผม อ่าใช่ครับ
การหมักดองถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่อันนี้พี่เต้นี่คงรสชาติที่เป็นเกาหลีมากๆคุณผู้ชมไปต่อกันอีกหนึ่งเมนูเลยค่ะพี่เต้คะ
ครับอ่าขอเป็นเมนูใกล้มือก่อนแล้วกันนะครับเป็นซุปกิมจิ
ค่ะ ซุปกิมจิ
ครับ ก็จะเป็นซุปที่อ่าดึงเอารสชาติของกิมจิลงมาในน้ำซุป
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะปกติเราจะเห็นว่าเขาจะเอากิมจิไปคลุกกับข้าวแบบนี้หรือว่าไม่งั้นก็ทานแบบเพียวๆเลย
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าอันนี้เอามาทำซุปปกติถ้าซุปกิมจิถ้าจะทานให้เข้ากันเราต้องทานกับอะไรยังไงคะอืมอืม
ข้าวสวยร้อนๆครับ
ใช่ค่ะอย่างพี่เจบอกเลยว่าดึงเอาความเป็นเอกลักษณ์ของกิมจิออกมา
ครับผม
เราจะได้ความหอมที่ด้วยวิธีการเอ่อหมักดองของเขา
ครับ
นะคะออกมารสชาติแล้วก็รสชาติออกมาทางน้ำด้วยเพราะปกติเราจะทานก็คือแค่เป็นตัวชิ้นอย่างเดียว
ใช่ครับเป็นแป้ง
อันนี้ก็คือทำให้รสชาติชัดเจนมากยิ่งขึ้นต้องบอกแบบนี้เลยแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมอร่อยด้วยนะไม่แพ้กับกิมจิดองปกติเลยนะคะเป็นซุปกิมจิแบบนี้อร่อยมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ ครับ
เรียกได้ว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะไปอีกหนึ่งเมนูนะคะพี่เต้ค่ะ
ครับผมเมนูนี้เรียกว่าจาจังเมียนหรือจาจังมยอน
จาจังเมียนหรือจาจังมยอน
ถ้าใครเป็นแฟนซีรีส์เกาหลีครับจะเคยเห็นเมนูนี้เพราะเป็นเมนูยอดฮิตของซีรีส์เกาหลีอีกเมนูหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่เลยคุณผู้ชมตามรอยซีรีส์ไม่ต้องไปถึงเกาหลีมาที่นี่ก็มีจาจังเหมียนถ้วยนี้นั่นเองนะคะต้องถามพี่เต้ว่าเอ่อต้องอธิบายว่าอันนี้คือ
ครับผม ครับ
คือ
จาจังเหมียนหรือจาจังมยอนก็คือการนำเส้นบะหมี่มาราดด้วยซอสจาจังครับ
อืมค่ะอันนี้ก็คือซอสจาจังแล้วก็อันนี้คือเส้นบะหมี่
ซอสจาจัง เส้นบะหมี่ ครับ
ก็รวมกันเป็นจาจังเหมียนแบบนี้ อืมคุณผู้ชมทานไปแล้วนะคะต้องบอกเลยว่ารสชาติอร่อยมากค่ะพี่เต้ความหอมของจาจังนี่คือหอมมากๆเลยแล้วก็บวกกับเส้นบะหมี่เข้ากันมากๆเลยตรงนี้พี่เต้มีเคล็ดลับยังไงคะทำไมถึงทำออกมาแบบเหมือนต้นฉบับขนาดนี้
ครับ ครับเพราะว่าจริงๆส่วนผสมเราเนี่ยตัวซอสจาจังเราเป็นซอสที่เรานำเข้าจากเกาหลีมาโดยตรงฉะนั้นรสชาติก็จะเหมือนที่เกาหลี
อืมค่ะ
ตรงๆเลยครับ
ค่ะไม่ผิดเพี้ยนไปบางร้านในไทยอาจจะมาปรับปรุงเอง
อ่าอาจจะมีใช้ส่วนผสมนิดหน่อยครับ
อ่าปรุง อืมค่ะมันก็ผิดเพี้ยนไปแต่ว่าอันนี้พี่เต้นี่นำเข้ามาเลยคุณผู้ชมสั่งตรงมาเลยทีเดียวนะคะนี่เลยคุณผู้ชมมาให้ได้เลยนะคะที่นี่เลยนะกับอาหารเกาหลีแล้วก็จะมีข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับ
ตรงนี้บริการให้กับคุณผู้ชมต้องถามเลยพี่เต้คะเปิดปิดร้านกี่โมงวันไหนอะไรยังไงบ้างอะคะ
ครับผมอ่าร้าน Seoul Chikin เปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง
อยู่ตรงไหนคะร้านตั้งอยู่ตรงไหนเอ่ย
ครับผมร้านตั้งอยู่บนถนนคนเดินประจำจังหวัดพิษณุโลกนะครับถ้ามาจากสะพานสุพรรณกัลยาตรงมาสองร้อยเมตรอ่าอยู่ทางด้านซ้ายมือ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนถึงอู่ศรีสหวัฒน์ครับ
ค่ะมาไม่ยากนะคุณผู้ชมเส้นถนนคนเดินเลยค่ะคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะโทรมาจองโต๊ะก่อนหรือว่าอะไรยังไงรบกวนขอเบอร์โทรพี่เต้หน่อยค่ะ
ครับ อ่าเบอร์โทรของร้านนะครับจำง่ายๆเลยนะครับศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดครับ
ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถมาทานกันได้เรียกได้ว่าเป็นอาหารแบบเกาหลีแท้ๆแล้วก็ยังจะมีเอ่อกาแฟที่สกัดเย็นเพื่อสุขภาพนะคะเปิดบริการทุกวันเลยคุณผู้ชมคะตั้งแต่
ใช่ครับ ครับผม ครับ
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งนะคะให้บริการคุณผู้ชมกับอาหารอร่อยแบบนี้คุณภาพเต็มที่แน่นอนค่ะก่อนที่จะจบรายการไปอยากให้พี่เต้ฝากกับคุณผู้ชมค่ะว่าคุณผู้ชมมาที่นี่แล้วจะได้รับอะไรยังไงกลับไปบ้างค่ะ
ครับผมเอ่อร้านนี้เป็นร้านอาหารเกาหลีอ่าสำหรับคนที่รักอาหารเกาหลีนะครับถ้าใครต้องการทานอาหารเกาหลีเอ่อเชิญที่ร้าน Seoul Chikin ได้เลยครับ
ค่ะเรียกได้ว่าคุณผู้ชมยกอาหารเกาหลีมาให้กับคนพิษณุโลกได้ทานแบบต้นตำรับกันเลยทีเดียวนะคะกับ
ครับผม
Seoul Chikin นั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เต้มากเลยนะคะที่มาพูดคุยแล้วก็เปิดเมนูอาหารเกาหลีแบบดั้งเดิมให้กับคุณผู้ชมได้รู้ว่าพิษณุโลกยังมีร้านอาหารเกาหลีที่ดั้งเดิมแบบนี้อยู่นะคะกับที่นี่ Seoul Chikin ค่ะแล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเวลาหมดลงแล้วค่ะบี้และพี่เต้และทีมงานทุกท่านต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ